มันเอาเราก่อนเพื่อน ยิงดิ
แก๊งอะไรวะ
ยิงก่อนเลยยิงให้แตกเลย
มันขวาล้มขวาล้ม
บวกบวก
เวทเหรอ เวทนี่หว่าเดี๋ยวผมบวกเยอะ ยิงให้แตกเลยเพื่อนกูไม่ออก
นาโนตัวกล่องนาโน
ตัวขวายืนยิงฟรีนะสวย
ต่อแตกแล้ว
สวย
นาโนหมด
กูเดินแล้วนะกูเดินแล้วนะ <coughs> ยิงนี่ปิดง่ายไปก่อนเลย
แกสั่งแล้วเหรอ
ยัง
กดให้หน่อย
เอาแล้วมันมีเมนูที่ส่ง
อ๋อก็เมนูเมื่อวานเนี่ย
พี่เพื่อนจะชุบข้างบนบันไดอ่ะ
ไอ้พวกมาแล้ว
ไปกันหน่อยไปกันหน่อย
จะซ้อนทำเหี้ยอะไรวะ
คนซ้อนไอ้เหี้ยเพื่อนมันซ้อนกูมันยิงหลังกู ข้างหลังอะสีชมพูหามีที่กดได้ปะ
กูโดนยิง กูโดนยิง
เล่นอยู่ตรงกลางเลยพี่
นาโนกูยังไม่หมดนะทำไมกูล้มวะ
เฮ้ยกูโดนซ้ำเพื่อน
เฮ้ยเออนาโนกูว่าไม่หลดไม่หมดแต่ล้ม
เฮ้ยศิลากลับมาถือปืนโอ้ จะมันรีบเหี้ยอะไรวะ
ข้างหลังตายหมด
กูชุบนะกูชุบนะบาส ไอ้บาสยิงกูหน่อยบาสยิงกูเออสวยสวยสวย
พี่แยกมาหน่อยเก็บตัวชุบหน่อยคนนึง
ยิงปืนมันยิงปืนมัน สวย บาสยิงตัวซ้ำหน่อยบาส
ขึ้นมาทำตรงนี้หน่อย
ตาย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 เดี๋ยวตัวนึง ตายปะ
ยังพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนไม้เหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูโดนไม้อะไรไม่รู้ อ๋อ เหลือบาสคนเดียวไอ้เหี้ยศิลามันไม่ถือปืนวะ
ยิงไปยิงไปยิงไป ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ซ้อนอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์เอ้ยจังไรจัด ไอ้เหี้ย เสร็จยัง
อ่ะ
เอาขยับมา เอาแล้วไอ้ปลาแซลมอนไปไหนแล้วอ่ะ
เลื่อนดูดีมันมีอยู่นั่นไง เลื่อนขึ้นไปอีก เอาเลยไปแล้ว เลื่อนลงมา ไม่ใช่เลื่อนขึ้นพูดผิด เนี่ย
นี่ไง อิ่มปะวะ น่าจะอิ่ม โดนซ้อนครับ ไม่ไหวว่ะ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ฉีดยาด้วยครับ
จะบอกว่ากูโด
ครับฉีดยาเข้าแถวให้หมอเลยครับ
นสีชมพูเซิ่งอยู่ข้างหลัง
ไม่มึงต้องมาเล่นด้วยกันในแบ็ค
ไม่ผมตีมันตายไปสองละไอ้ที่เหลืออีกตัวหนึ่ง
ให้เพื่อนเพื่อนเรามึนนี่แหละบอกไม่ยังไม่มาเลย
โหไม่มีข้าวอ่ะมีข้าวปะ
ไม่มีว่ะ กูบอกให้ทิ้งร้านมาไม่มีใครมา
รอได้แก๊ปแป๊บนึงนะครับ ผมจะบอกให้เขาโทรอีกเบอร์นึง เดี๋ยวมันโทรเข้าอันนี้ เดี๋ยวเปิดนะครับแป๊บนึงนะ หิวว่า
ข้าวเหรอ
เออไม่มีละเลือดหมดเลือดลดได้เลือดเลย
กูเล่นอยู่เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กูไม่ได้ว่าเลยคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย บอกให้ทิ้งร้านมาเงียบ เย็ดแม่ถามอะไรเงียบ
ไอศิลาน่าเล่นปืนเว้ย เมื่อกี้เนี้ยน้อง
มันกดหมดแล้วพี่เมื่อกี้ไม่ตาย
กดหมดเลยเว้ย
<laughs> ปั๊มยาไม่ได้อะผมโดนตีสองทีตายอ่ะเมื่อกี้
วะ อาก้าสีดำไหนอ่ะ
เนี่ย
คนเดียวเหรอ
โอ้โหว่าไป
จุ้งอยู่ร้านไหนอะจุ้ง
เริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวลาน่าก็ได้
โอเค
เรียกตั้งแต่4 นาที5 นาทียังไม่เริ่มอ่ะไม่มาแล้วคน
เออไอ้เหี้ย โคตรฟรีลูกเมื่อกี้กูบอกให้นะ
หน่อย
ไอ้เหี้ย กูยิงอย่างเยอะ
แต่เมื่อกี้ก่อนนาโนผมได้หมดนะทำไมมันล้มอ่ะ พี่
กูงงเหมือนกัน
ไอ้บาสเป็นเท่าไหร่อะบาส
อะไรวะ
สี่ 44 20อะ
มึงให้คนดูผมบอกคนดูคิดเป็นนาทีไปเลย
44 20ครับคนดู 44 20
คิดเป็นนาทีให้มึงแล้วมึงก็ถามนาทีกับมึง
44 20 2660ได้นอนกี่โมงไอ้เหี้ย
รอบหน้าไปรถซีดีกว่าจะได้ไม่ต้องแยกไป
แยกขาดหนึ่งนะ
แป๊บนึงนะครับคุณโล ไหนครับใครไฟท์ใครครับขอดูหน่อย ดูไปไหนครับ ไฟท์ไปยังครับ
อาก้าไปรถสี่ปะ
เฮ้ยกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วกูห่อแล้ว กูห่อกูออกแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเวลาเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเวลานับใหม่เลยควาย
ไอ้ศิลา ไอ้ศิลาถูกปะ
อยู่พี่แยกของ
ไอ้พวกที่มันไปเล่นอีสปอร์ตอ่ะมึงใส่พิเศษไปเลยนะถูกปะ
ได้พี่ได้
กูไม่มีรถ
มันทำหลุมไว้
ไอ้ร้านแลนด์มาร์คไอ้
ไม่ไอ้คนที่ขาดอ่ะมึงให้มึงปรับเป็นพิเศษไปเลยหมายถึงว่าใส่เป็นช่องพิเศษไปอ่ะไม่ต้องไปปรับนึกออกปะ
ขอดูแป๊บ
แต่ว่าคนที่ทำครบอยู่แล้วก็ดีแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ติ๋มมันดูนั่นไงเฮ้ย
ทำเมืองของมันได้แล้ว
แต่กูขอไม่เงียบนะไอ้เหี้ยในวอลเวลาถามเหี้ยอะไรอย่างน้อยไม่รู้ก็ตอบหน่อย
มัน คนแบบว่าไอ้นี่
มึงก็ตอบหน่อยว่าไม่รู้ สิครับขอนอกเรื่อง
พี่ครับคน
สาว ไม่รู้จักครับ ไอ้เหี้ยมันเปิดหน้ากูออก stream ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ
เอ้ยเบรกกูหน่อยดิเบรกกูหน่อยเบรกกูหน่อย
เว้ยเดี๋ยวมันเฮดลงอย่างช้าเลยเหี้ย
ตาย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 โง่ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดจออยู่
โอ้ยเหี้ยแก๊งเราไม่ดึงกูเลยเฮีย แก๊งเราไม่ดึงเลยเฮียกูล้มตั้งนานไม่มีใครดึงกูชุบเลย
จากบ้านวนมายิงหน่อยยิงหน่อย พี่ตีเล่นไปนะทำให้เอ้ยจุบให้
อะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้กูไอ้โลนเหี้ยบวชก่อนป้าบวชก่อนป้าโหลบวชก่อนเป้า
เดี๋ยวมันเฮดลงอย่างช้าไอ้แซมบ้า
หืม
คันหน่อยยิงคันหน่อยยิงคันหน่อยหัวโล้นเนี่ยหัวโล้นเนี่ย พี่ตีเล่นไปนะพี่ตีเล่นไปนะทำให้เอ้ยจุบให้
คุยอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้คุยไอ้โล้นเหี้ยบวชก่อนป้าบวชก่อนป้าบวชก่อนเป้า
รักพี่บ๊อบนะครับเอาใจช่วยขอให้ลดไวๆนะครับบวกอีกหนึ่ง
โอ้
ไม่โล้นไม่พูดอะโล้นไม่พูดอะโล้น
พี่ตีดูเพื่อนนะชุบยังพี่ตีเล่นเลยพี่ผมดึงตัวบอกให้
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
เร็วสวยสวย
ติดไปผมพี่ตี
ทำไรอ่ะตีเอ้า
ออก
ไป
เลยชุบไปเลยชุบไปเลย
พี่เต่าไปไหน
เอาเลยพี่จะมา
ไปพี่ตีทำ ดึงพี่ตีออกดึงพี่ตีออก
เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้วน้องชุบแล้วพี่ชุบแล้วเล่นดิเฮ้ยมึงเอามีดไฟเออสวยสวยกลับบ้านมา
น่าจะด่าพัง
ไอ้เหี้ยนี่ถามว่าชั่วโมงไม่ไหวกันเหี้ยเนี่ยมันตัวยิง
ปัง
ไอ้เหี้ยกากไอ้สัส
ว้าวผมคลมเต็มหัว
เอาวงนอกไปเล่นอย่างเดียว
พี่ชายอยู่ไหม
เอาเกมอ่ะเกมไอ้เหี้ยเกม โอ้ยควยเอ้ยเกมโอ้ยเอา ครับครับ ครับว่าไงครับ
ขอโทษค่ะเมื่อกี้หนูชนพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับครับ